งานนี้เป็นงานที่3นะคะที่หนูได้มีโอกาสมางานปิด งานที่3ที่หนูมีโอกาสได้มางานปิดนะคะ ทีมตากล้องนี่คุณโตคุณเอ๋ น้องวิภาพนิ่งนะคะ คุณแม่ภาคอีสานน่ารักมาก บางท่านเนี่ยหนูยังจำท่านไม่ได้เมื่อวันที่11มกราที่มาแต่แม่หลายๆท่านจำได้นะเข้ามากอดน่ารักมาก อันนี้เบื้องหลัง คุณต้นนะคะอุปกรณ์ เยี่ยมมากๆเลย หม่อมจวง <laughs> นี่หม่อมจวงหม่อมจวง น้องขึ้นตรงเวลานะคะบ่าย 2ขึ้นเวทีเลยนะคะไม่ได้ไปห้องรับรอง เดี๋ยวมุมที่น้องลงจากรถนะ หนูแม่ไปดูจากคลิปคุณเอ๋นะ หนูจะเอามุมนี้เพื่อให้เห็นหน้าของคุณแม่เจ้าภาพนะคะ คุณเอกเขาน่ารักมากเลยนะต้องเคยเห็นเฟซเขาออกกำลังกายโอ้โหเป็นสาวสตรองมาก อันนี้น้องวิพยาบาลคนเก่งนะคะ